อันนี้จะเป็นการ fix ชิ้นงานไปยังเครื่อง AutoCut นะคะ เพื่อให้ตัดแบบ ถ้าในกรณีที่ชิ้นงานนั้นๆเป็นสันทบนะคะ เราควรจะตัดจากเส้นสันทบให้ไปทีละครึ่งระหว่างทวนเข็มครึ่งหนึ่งแล้วก็ไป ตามเข็มครึ่งหนึ่งนะคะ เช่น ตัวชิ้นแขนเรามาเช็คที่ชิ้นก่อนนะคะ ว่าชิ้นไหนบ้างที่เขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่าอะไรเดีย มีการเซตแบบสันทบหรือเปล่านะคะอันนี้ เราก็ จะเห็นว่ามีชิ้นไหนบ้างเห็นไหมคะ ก็จะเช็คได้แล้วว่าตัวมีชิ้นไหนบ้างที่เป็นสันทบนะคะ จากนั้นเราก็มาที่หน้าต่าง marker นะคะ เลือกชิ้นที่เราต้องการนะคะ เลือกชิ้นที่เราต้องการเซตว่าจะให้ตัดแบบไหน เราก็มาที่ marker นะคะลำดับการตัดเราก็เลือกตำแหน่งการตัด จากนั้นให้คุณดูว่าตอนนี้เขาเซตเอาไว้อยู่ที่เบอร์1นะคะ เบอร์1เนี่ยทวนเข็มเห็นไหมคะ ก็คือจะตัดตั้งแต่ตรงนี้นะคะ หัว ตรงหัวแขนสันทบนะคะ วนลงมาค่ะ จนมาจบ ถ้าการตัดลักษณะนี้เนี่ยเมื่อตัดเสร็จแล้วเรามาพับครึ่งซ้ายขวาจะไม่เท่ากันนะคะ เราจะต้องคลิกคำว่าเพิ่มอีกจุดหนึ่งแล้วจุดนี้ให้ทำไมคะ ตามเข็มมันก็จะมีทวนเข็ม1เห็นไหมคะ เราคลิกปุ๊บ ตามเข็มไม่มีติ๊กถูกแล้วก็คือกลายเป็นทวนเข็ม พอคลิกอันนี้ก็คือตามเข็มเห็นไหมคะ เขาก็จะทำการทำไมคะ ตัดซีก ตามเข็มก็คือครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทวนเข็มก็จะทางนี้อีกซีกหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้ เมื่อเราโอเคแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมี2เช็ครายละเอียดแล้วตกลงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ชิ้นที่เป็นชิ้นแขนทั้งหมดก็จะถูกฟิกเอาไว้นะคะ